โอเค ทางไปกุ้งแคมป์ สระบุรีครับ
มวกเหล็ก
อ่า อยู่อำเภอมวกเหล็ก ก็มาถึง น่าจะสี่โมงกว่าๆยังไม่ถึงเลยครับ เหลือ สองจุดเจ็ด กิโล สองข้างทาง ก็สวยงามดีครับ รถน้อยวันนี้วันศุกร์ แต่เขาอาจจะเข้าแคมป์กันหมดแล้วก็ได้นะ แต่เราเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยครับ ตอนแรกว่า เอ้ย ที่นั่นที่นั่นใกล้จะไปจะไป ทำไปทำมา ต้องยาวเย็นทุกครั้งเลย <laughs> นี่แหละโฟล์คซองลองเที่ยว อีกไม่นานครับ ใกล้จะถึงละ ก็สองข้างเขียวชอุ่ม ทางดีครับ กุ้งแคมป์ แต่ก็ไม่แน่อีกนะครับ ถ้าไปแล้วมัน ไม่ใช่ ที่เราจะจอดนอนได้ง่ายๆนะ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เราก็อาจจะไม่จอดนะครับ อาจจะออกมามืดๆอีก
ไปนอนปั๊มต่อ
<laughs> ไปนอนปั๊มต่อไง <laughs> เออ
เดี๋ยวลองดูก่อน
อาจจะประมาณนั้นนะครับ แต่ก็โล่งๆดีนะครับ ดูซ้ายมือฝั่งนู้น เห็นมีสะพานมีอะไรอยู่ ทางสะดวกครับ
เลี้ยวซ้าย
นั่นไง เลี้ยวซ้ายกุ้งแคมป์
เนี่ยกุ้งแคม
อ่า กุ้งแคมป์เข้าทางนี้
ซ้าย
หนึ่งจุดสอง กิโล มีเยอะครับแถวนี้ สุขสมเกียรติแคมป์มั่งอะไรมั่ง
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
โอเค จะเป็นดินลูกรังสักส่วนหนึ่ง
นิดนึง
แต่น่าจะไม่นิดแล้วครับ ยาวไปถึงนู่นไปข้างหน้า
ประมาณโลกว่าๆ
เออ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้เจ้าของเขาจะอยู่ป่ะนะ แต่ก็มีทางเดินรถเยอะอยู่นะ โอ้ เห็นน้องเขามาใส่หมวก เล่นน้ำ แต่น้ำมันน้อยไปหน่อยนะครับช่วงนี้ แต่น่าจะเยอะเมื่อคืนก่อน ฝนตกตอนนี้น้อยลงไปละ ทางดินครับ ดินลูกรัง ตรงกุ้งแคมป์ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่เคยไปนะครับ ทางแบบนี้ เราเคยไป แล้วก็ยิ่งกว่านี้ด้วย น่ามีเพื่อนร่วมทางอยู่ หนึ่งคัน ทางเข้ากุ้งแคมป์ มีสองแคมป์นะ มีสองแคมป์ จริงๆแล้วทางเข้าที่มัน เป็นแบบเนี้ย เคยเจอมาหลายครั้งแล้ว ทางเข้าลำบากนิดนึง แต่พอไปถึงข้างในปุ๊บ โอ้โห ทำไม ถ้าไม่มานะ จะเสียดายมาก เคยเจออยู่ครั้งหนึ่ง ที่ปางอุ๋งสุพรรณนั่นแหละครับ ทางเข้ายิ่งกว่านี้อีก สวยแต่เขาไม่เปิด <laughs> ไปถึงปุ๊บเขาปิด <laughs> เขากลับออกมาอีก โอ้โห มันเลยวันนั้น ตอนนั้นก็เวิ้งว้างเลยครับ จากด่านช้างก็ต้องมาสระบุรีเลย วิ่งอีกเกือบร้อยเก้าสิบโล ทริปนี้ก็เพิ่งลงมาจากเขาใหญ่นะฮะ เมื่อกี้นี่เอง ดีนะไม่ขึ้นทางปากช่อง ถ้าขึ้นทางปากช่องเนี่ย เอยเฉยคงจะไม่สบายแล้วล่ะ
ทางชัน ทางปราจีนนะไม่ชัน
ดูว่าจะขนาดไหนนะฮะ
แล้วพรุ่งนี้จะขึ้นได้ไหม
อ๋อ เรื่องขึ้น อันนี้มันบอกว่าน้องน้อยไปหน่อยอันเนี้ย ตอนนั้นที่ เขื่อน ลำตะเพิน <laughs> ยิ่งกว่านี้ โอเค
ถึงทางปูนแล้ว
สิ อ่า ถึงทางปูนครับ ทางเข้ากุ้งแคมป์ ดูสองข้างทาง
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อ๋อ จะถึงละ อืม อืม ติดเขา สถานที่ติดเขา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
โอเค น่าจะทางลงตรงนู้นน่ะ ลานกลางเต็นท์ โอ้ มันถ้าเจออากาศโล่งๆอย่างนี้ก็ อันนี้ ไม่น่าจะผิดหวัง
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
อืม อืม โอเค ขอบคุณครับสิริ เรามาถึงจุดหมายแล้วครับ โอ้ ตรงเป๊ะเลย โอ้ เป็นแบบนี้ยังไม่มีลูกค้านะครับวันนี้
คุณมาถึงแล้ว
ขอบคุณครับสิริ
มาถึงที่พักกุ้งแคมป์แล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูวิวรอบๆก่อน ที่พักเขาจะมีสองโซน โซนติดริมน้ำกับโซนภูเขา แต่เป็นที่พักโล่งๆ ดูแบบสบายตา มีบ้านพักด้วยนะคะ บ้านพักจะเป็นบ้านสองชั้น ราคาหลังละ สองพันห้าร้อย แต่ว่าพักได้หลายคนมากเลย อันนี้เป็นที่ติดต่อที่ทำการ มีอาหารขาย มีเครื่องดื่ม มีซุ้มให้นั่งเล่น มีจุดเช็คอินด้วยนะคะ นี่ค่ะ จุดเช็คอิน พระอาทิตย์ใกล้ตก วิวภูเขา แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูวิวติดแม่น้ำนะคะ มีเสียงน้ำไหลด้วย ใช้ได้เลย วันนี้มีหนึ่งเต็นท์มาตั้งแคมป์ เราโฟล์คซองลองเที่ยวไม่เป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักแล้ว มี มีเพื่อนมาหนึ่งคน เอ่อ วันเสาร์อาทิตย์จะเยอะหน่อย อันนี้เป็นวิวโซนริมน้ำ จะมีจุดให้กางเต็นท์จอดรถนอนได้เหมือนกันนี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูด้านล่างนะคะ โซนริมน้ำ จะลงบันไดไป แต่ว่ามีทางรถขึ้นลงได้นะคะมีแค่ให้นั่งเล่นริมน้ำเลยนี่ค่ะ โล่งโล่ง อ่า นี่ก็ จะเป็นที่ กางเต็นท์กับจอดรถนอนริมน้ำ ช่วงนี้น้ำยังไม่เยอะฝนตกน้อย แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะๆน้ำจะขึ้นมาเกือบข้างบนเลย นี่เป็นทางรถขึ้นลง แล้วขึ้นไปก็จะเป็น โซนภูเขา ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตก ห้องน้ำจะแยกชายหญิง แยกกัน คนละหลังเลย วิวภูเขา บรรยากาศดีค่ะ โล่งดี จะมีโซนสนามหญ้า แล้วก็ติดภูเขา สนามละสนามหญ้าเขียวมาก นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นโซนสนามหญ้า ติดภูเขา โซนนี้ เยอะค่ะ ลานจอด รถแล้วก็ กางเต็นท์ได้เยอะเลย นี่ค่ะ
สนามหญ้าเขียว
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำผู้ชายจะอยู่ด้านนี้ นี่ค่ะ เขาจะแยกชายหญิงชัดเจน ห้องน้ำผู้ชาย อ่า แล้วก็ แล้วด้านนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง จะมี รองเท้าให้เปลี่ยนหน้าห้องน้ำ มีอ่างล้างหน้า ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มีฝักบัว สายฉีด ชักโครก ห้องน้ำก็สะอาดดีค่ะ ใช้ได้
บนฟ้ามีเมฆลอย บนดอยมีเมฆบัง มีสาวงามชื่อดัง อยู่หลัง แดนดงป่า มีกะลาลาเซิง มีหนุ่มหนุ่ม เรือห้องหา มีสาวงามขึ้นมา แล้วมี มิดา นางนั้นยืนท่าคอย หนุ่มน้อยที่ยังบ่เคยผ่าน ยังไรราคีผ่าน บ่หูการกามโลกี ยั่วยวนว่าจะเว้าวอน บอกสอน ละอ่อนนั้นมี ความหูกามวิธี แล้วพรี เรือนกาย ตอนนี้ออกจากกุ้งแคมป์มาแล้ว จากที่เมื่อคืน ไม่ได้เป็นผู้โดดเดี่ยว แต่มีน้องอยู่กลุ่มหนึ่ง ครอบครัวหนึ่งครับสามคน อันนี้ออกจากกุ้งแคมป์มุ่งหน้าสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
เช้านี้ก็มีรถเข้าไปสองคันแล้วนะที่กุ้งแคมป์
โอเค ทางเข้าอาจจะ
นิดเดียวนิดเดียว
ขรุขระขรุขระขรุขระประมาณสักครึ่งกิโล แล้วก็ถ้าไปข้างในก็จะเจอ ทุ่งหญ้าสวยๆอย่างที่บอกเลยครับ สวยงาม มุ่งหน้าเขื่อนป่าสักครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า